ฮอกอายส่งงานคุณยิ้มครับผมงานสั่งทำพิเศษนะครับ 38 ลำคู่นก2ชั้นนะครับ ชั้นแรกคือเซฟนะฮะ ปืนใหม่ๆมันยังฟิตอยู่นะครับผม โอเคครับ หนึ่งนัดนะครับ ระบบยิงทีละนัดนะครับ โอเคขอบคุณครับ